สบายดีพี่น้องป้องไปทุกคนทุกคนเนาะ วันนี้ก็พบกับบ่าวลาวตามเคยพี่น้องมา มาอีกแล้วพี่น้อง
สบายดี
มาอย่างนี้
มาส่งสินค้า
มาส่งสินค้ากิฟฟารีนพี่น้อง มากับ ภรรยาแล้วก็
ไม่เท้า
ป้าแล้วก็แม่เฒ่า มานำกันสี่คนพี่น้อง มาเฮือนแม่เพิ่น
เอายังไปซิดเป็ดเอาบ่แม่
แนมแนมมันส่วน
สินค้าพี่น้อง
อันน่ะว่านแห่เอาป่าบ่
สินค้าสินค้า
เอา
ฮะ
นี่ป่าอยู่หนองอยากเห็นน้องเคยว่านแห่ใช่ไหม
ปลา ปลาพี่น้องปลา อันปลาร้ายนั่นได้ <laughs> คาราลูกปลาเลยปลาร้ายนั่นเว้ย บ่ย่าน
ใช่นะใช่นะมันจะทึกเป็ดมันบันทึกนะ อ้าว
นี่คือป้า <laughs> คนงามพี่น้อง งามไปแต่มึงเนี่ย
ขยอง ปลาว่านแห่เอาปลาวะยอ ไว้
โอ้ยอย่างมาก็มาตำ
เอาบ่
ได้ก็ได้กินเลยป่าละลายบ่ลาย
เออเอาบ่น้องเคย
นี่แม่เอาเอาเอา
กี้แม่ก็มาอยู่ป่าก้อยมลายแต่กี้นี่
เอาเอาน้องเคยวะ แหลม
เอา
อีแม่ก็มาอยู่
ขี่รถหุ่นไดมาวันนี้เอารถ <laughs> กันเราให้
แต่เก้าอีแม่ก็มาอยู่แต่พี่ค่ะ
อันไหนจะเอาไป
นี่รถจะหน้ามันจะพี่หัวหัวหัว
กินนี่แหละ
เล็ก
เทียม
มันหาข้าก็เด้อว่าอยากกินบักข้านะ
นั่น
เจ้ายี่ห้าเจ้าผ่าให้หลานเคยจะเห็นโลด ก็นั่งนี่โลด
ไม่กินมะพร้าว
สองหน่วยนี่เอาสองหน่วยจ้ามันยังอ่อน
บ่เออไว้เอาอะไรต่ำๆนี่ใช่เอาผ้ามาโลด อ่าโทรมาได้กินมะพร้าวนำตูน นี่พี่น้อง สิขึ้นมะพร้าวกินพี่น้องมึงแนวมะพร้าวนี่ นี่ถ่ายกินได้อพี่น้องมะพร้าวน้ำเบาลาว มาเฮือนแม่เพิ่นแม่นาง เฮือนแม่นาง
อ่ะอ่ะพี่น้องเลยเบิ่งเด้อบ่าวลาวอ่ะบักพร้าวเด้อ อ่ะตกแล้วตกแล้ว เด้อพี่น้องเด้อบ่าวลาวเพิ่นเอาบักพร้าวเพิ่นมา โอ้ สองหมากพี่น้อง
มะพร้าว
นี่สองหมาก
สองหมากอ้าหน่วยใหญ่อยู่นี่เนาะ
อืมใหญ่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  โอ้ทุ
มาแล้วกันเด้อ
อ่า ขึ้นจอใหญ่นะ อ่ะ พี่น้องมึงเด้อบ่าวลาวเพิ่นเอามะพร้าว เพิ่นพามะพร้าวเลยเด้อพี่น้อง เด้อเด้อ อ๋อทนใหญ่อะลี
หน่วยใหญ่อยู่นี่มะพร้าว ข้าวยังวะ
อืม อ๋อหน่วยใหญ่แหง
หน่วยใหญ่นี่ข้าว
อ๋อโธ
สมบูรณ์
เจาะแล้วเจาะแล้ว อ๋อน้ำคือสิหลายดูนะ เบิ่งน้ำน่ะปูด
หมอพวกใหญ่เลยพวกนี้นี่
อ๋อน้ำ อ๋อ น้ำเต็มเล
จ้า
<laughs>
อ่าเลยกินแล้วกินแล้วนี่ เด้อเด้อ
เขาเรียกมาใส่น้ำ
อันนี้ใส่น้ำ
มาที่น้อยนิดหนึ่ง
หมักนิดหน่อยนิดหนึ่ง
ทีมงานบอก
แม่แหละมาแวะทีมงาน มาแวะทีมงานกิฟฟารีนเฮาแหละเชิญมาส่งพระเจ้า บาทบานนาคูอ๋อนี่คุณ อ๋อคุณป้าโรได้แล้ว มันว่าไงหนึ่งอ๋อมานำนำนำ
บุญมีจะได้กินแบบข้าวต้นใหม่เลย
นี่บ่ เอา
บุญมีหักรักเลยจ้ะ
เด้อนี่เด้อ
เบิ่งเบิ่ง
ป้าโรนี่เอาน้ำเอาน้ำ เอาน้ำโดยเฉพาะ
ตามมันลาย
น้ำ โอ้ อ่าน้ำมันเท่าไหร่
มือหนึ่งเกือบเต็มเลย
เกือบเต็มเลยอันนี้ใส่เต็มพอดี
ใหญ่อยู่ดี
อยากจะนั่งเบิดก็ยังก็หน่อยถ้ากระเบิดจะเอาก่อนนะ
ปลาโซ สองมาก สองมากเต็มติ๊กหนึ่งเลยพี่น้องเอ้ยคุณนะอ๋อดู เห็นปะ
โอ้ย
ปลาโถ
สองหมาย
สองมากสองมากถูก นี่เนาะนี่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 แฟนลาวเนาะแฟนเบาลาวเนาะโอ้ตาแพงอะไรปมลำอยู่เนาะ ป้านวลมันพุ่นนะพี่น้อง
แก่นิดนึง
เจอแล้วหนึ่ง
อ๋อพี่น้องพุ่นนะ
แกคือคนผ่าน
มือใหญ่อะไรเนาะ
อ๋อเบาลาวอ่ะป้อโต
หน่วยใหญ่อะไร
หน่วยใหญ่อะไร โอ้
ที่เขาเล่นมากินน้องข่าวเลยนะ
พุ่นนะอันนี้อันนี้กิ๊กอันนี้นะกิ๊กเบาลาวอันนี้เนาะ แฟนแล้วจักอยู่ใส่อันนี้กิ๊กว่าซั่น เมียน้อยบ่ <laughs> อะไร
อ่าคือเมียน้อยฉันนี่นี่ไง
<laughs> อันนี้
อามาอามาน้ำหัน
อาจารย์ดัง
อันนี้นี่เนาะอันนี้ลูกค้าเด้อทีมงานนี่มามาหาทีมงานเห็นปะ
นั่นเลยฮะ
เห็นปะอ้าวมาเบิ่งหน่อยพูดพี่น้อง
สิถามกันแล้วต้องยิ้มซะก่อน
ปาโถ
เปล่าเลยนะปลาสอนเนาะนั่นเอง
นี่นะอาจารย์เพิ่นบ่ได้
กินแล้วทางนี้กินแล้วกินกิน
โอ้ยเอากินแล้ว
กิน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  อ้าว นี่
ลองดูลองดู
คิดว่าเราเป็นแม่ค่ะมันเราเป็นแม่ค่ะ
โถ ปอนวลมัน
โอ้ยใหญ่เลย
เบิ้งแม่เท่าเบิ้งแม่เท่านะแม่เบิ้งแม่เท่านะแม่เท่า
เบิ่งนะ แม่เฒ่าเบาลาวเด้อเด้อ
ยังอย่าเบิ้ง
เสื้อดำนี่แม่น้อยเนาะอันแม่เฒ่าเบาลาวนี่เนาะอันนี้อันนั้นเมียเบาลาวเนาะเมียเบาลาวเดี๋ยวเมียแล้วเมื่อกี้บ่เป็นกิ๊กแล้วเมีย
ให้ว่ากินอะไรงามก็ได้
อ่ะไปล่างล่างลูกเอาแล้วลูก
น้อย อันนี้เนาะป้าโทโอเค
เราเราเย็นแซ่
เบาลาวขอกินก็ได้เบาลาวอ่ะเอากินกิน
กินกันพี่น้อง
แต่ว่ามีบันมือซะกินก็ได้กินแล้วนะ
อ่า
กินแบบไหน เอาเอาอันนั้นเด้
อ่า
เอาเอาอันบวงเปล่ามาได้ลูก
มันแก่
อ่ากินกินอ่า
แก่คนน่ะ
มาได้พี่น้องกินน้ำข้าวนำกัน
กินกิน อ่า
แก่คนน่ะ
เต็มจอเลยบ่าวเรา
อืม
มาใจเลย
พอดีพอดีจิ้มหยัง
มัน
มัน
บ่ได้จิ้มหยังบ่ลูกนะฮะ
แม่น
แก่บ่ได้
พอดีจิ้ม
พอดีจิ้มเนาะอ่าพอดีจิ้ม
ไปแล้วแม่เด้เจ้าของสวนกะ
โอเคโอเคอ่ามา
เด้เลยแม่ยายเจ้าของสวนน่ะ
มากินกันนะ นั่น
แซ่บชวนให้เราเบิ่งได้แม่ยาย
เอากินน้ำก่อน
อ่ากินน้ำกินน้ำกินน้ำ
เจ้าของ
อันนี้คือน้ำมะพร้าว
ไปเลยแม่
เอ๊ะ
ฮะ
ไหมเอาละไปได้แม่ยายเจ้าของสวนแม่นางอยู่บ้าน
นี่นี่
อ่านี่
นาคู
มา
อันนี้เจ้าของสวนเด้อเจ้าของสวนว่า
อันนี้เจ้าของสวน
นี่เด้อเพิ่น
พิษมะพร้าว
มะพร้าว
นี่นะเจ้าของสวน
เจ้าของสวนเพิ่นพี่น้องเออมาแวะ
งามกันเด้อ
อันบ้านเรามามา
มาแวะสวนเพิ่นพี่น้อง
ซีบังน้องผ่าหวานบ่
เพิ่นมาเพิ่นให้เบาลาวเอากินโลดนี่เอา
มาส่งสินค้าหรือมาแวะแม่นางบ้านนาคูอ่ะ
นะครู
อ่านะครูมันนะครูแม่นแหละอ่า
แม่นสัมพรเนาะ
ซีบังเรื่องของผ่าว่าอันน่ะมันอันหวานบ่ขมหรือส้ม
ซิมดูซิมน้ำซิมน้ำ
อันอันแม่นางกับลูกเต้ามายามมาส่งของคลิปนี้ถือว่าดีใจแล้วได้แน่บอกให้เพิ่นฟังแน่อยู่ในทั่วโลก
อยู่หันได้นะนะ
แซ่บเนาะ
หวานบ่
เพิ่นว่าบ่
จะน้อยลูกสาวจะค่อย
หวานบ่
ดีใจใช่ไหมฮะ
จะเห็น
อ่าหวานเนาะโอเคหวานหวาน
ลูกสาวจะค่อยจะเห็นได้หันอยู่ในยูทูบ
นะหันได้
เออ
อันนี้แม่นางเนาะเจ้าของสวนเนาะผู้เราเพิ่นปลูกให้กิน
แม่
ป้าเขาหุง
เลยเด้อ
เออไป
มากเลยเด้อ
มีข้าวอีก
ปั่นหัวหน้ามาย่อพร้อมตายเลยตายตายตาย
มาเยี่ยมไป
เห็นปะ อ่า
เอากินได้ไว้น้ำมะพร้าวกินได้ไว้ให้ป้ากินน้ำ
จับพี่น้องกินก่อน
ถ้าเราเล่าให้กินบ่ทันใจไม่ให้กินเอง ต้องสับอยู่แล้ว อุ้ยเจลี่เนาะได้แทบไก่หลายเลยเงินปันผลหกร้อยห้าสิบเจ้าของไก่เต็มถุง ตาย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 
ไปไปเบิ่งลายปลาเขียบไปแจกเลย
เข้าเลยกินข้าวเลย
มานี่ก็เพิ่นย่อข้าวสู่กินเนาะพี่น้องเนาะแกงเขียด
อืม
อืม
บอแม่มื้อนั้นอันแมรี่เฮานะเซ็กสุขภาพให้ลืม
ยังไม่เช็คเบาชื่อ
มื้อนั้นค่ะ
กินข้าวบัดนี้อีแม่ได้นี่
ไม่เช็คแท้
อีแม่โอ้ก็จะเป็นผู้งาม
เออบ่ได้เซ็ก
เช็คมาได้ความมาได้ไฟแล้วบ่มี
คอมเบิดบ่ได้
อีแม่เฒ่าแม่เฒ่าบ่าวลาวพี่น้อง
เบาชื่อแล้วเป็นกระเพาะ ไม่เช็ค
เออแม่นแม่นบ่ได้เซ็ก
เบาเอา
อันนี้ด้วยจ้ะ
สบายด
ไทยเนี่ยีเด้ ถ้าแล้วแม่เขา
เห็นหยังเห็นหยังกันนะ
หืม
กินหยังกินน้ำมะพร้าวแซ่บบ่
นี่น้ำมะพร้าว แบบหวาน
มีปลากำลังกิน
อะไรข้าวต้มกาแฟนั่นไม่นั้น
หวานหวาน
หวานพี่น้องหวาน
เจ้าของสวนใจดีน้ำมะพร้าวเลยหวาน
อืมเป็นเป็นใจดีได้มามาแวะวันนี้อยากกินมะพร้าวแล้วให้กินด้วยซะ
คนคนคนภาคอ่ะจะแซ่บ
ปกติปกติไผมาไม่ได้กิน
ยินเปล่า
ใช่แต่มันหน่อยในถอน
ยินดีต้อนรับใช่ไหมยายจับสวน
เออแต่แม่เพิ่นยินดีต้อนรับต้อนรับมื้อนี้พี่น้องมะพร้าวหน่วยใหญ่เด้มะพร้าวนะ
ยายจับสวนยินดีต้อนรับ
ไงไง
โอ้
ไปดีถ่ายรูปถ่ายรูปเอาขึ้นโปรไฟล์มา
ใหญ่อย่างนี้เลย
อีตึกอ่ะคุณค่ะ
บ่บ่ค่ะลูก
อาม่านี่ก็หน้ามันช่วยแล้วก็อะไรฮะ
ถ่ายรูปถ่ายรูปเอาขึ้นโปรไฟล์
เอาจับ
จับดิจับไทย
ชี้ถ่ายให้
จับนี่จับนี่จับนี่
โอ้ยนอนนอนมามา
ถ่ายได้ได้นี่นะ
เอาขึ้น
เข้ากล่องกันเด้อ
งั้นนี่อันนี้
แนมแนมแนม ยิ้ม เอ้ยงามเลย เอา
โอเค
นั่นแหละ
งามเลย
ไป
เอาตอนนี้เดี๋ยวก่อนเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวบ่าวลาวจะพาพี่น้องแวะชมสวนเพิ่นเนาะอีกจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ ตอนนี้กำลังจะกินข้าวเอาไว้สันนี้ก่อนสันนี้ก่อนพี่น้องกินข้าวก่อน
อืม
อู้ตะคนขับบ้านขับบ้าน
กินข้าวก่อนเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวคอยติดตามนำกันพี่น้องตอนนี้กินข้าวบ่มีผู้ถ่าย
แว่นไปได้ค่ะเว้นมาไล่สดนะ อาจารย์เออยังอยู่ผมบ่ได้ใส่มันได้มันงามมันก็
เก็บผักเก็บผัก
มันงามเหรอย่าไปนั่งเนาะ
เก็บผักพี่น้อง
เออมันงามแล้วบ่ใส่เฮาใส่
เก็บผักก่อนมานี่
แต่ว่าดินมันอันนั้นดินมันนี่เหรอดิ
เดี๋ยวผักเพิ่น
เฮาใส่ฝุ่นเป็ดขี้หมูเฮาก็แล้วไปเฮาบ่อยากใช้อันนั้นปานใดนะ
อ่า อันนี้ผักบัว
แม่อยากใช้ใช้ใดบ่อยากใช้
ผักกาด
เออมันมีน้ำกินเดี๋ยวเราไปนางเนาะ
ผักกาด
เออ
เอเด็ดเอาแล้วมันขึ้นใหม่บ่เนี่ย
เออปะบ่ได้อะไรบ่ได้บ่ได้ปลูกหลายเทื่อค่ะ
เออ
เด็ดเด็ดเด็ดแล้วมันก็แตกขึ้นใช่ได้ค่ะ
อ่า
กินผักสลัดกินเบิด
เออ ผักผักสลัด
ผักสลัดเบี้ยมันค่ะ
ผักกะกะ
อ่ะ ต้นสองหน้า
เออ <laughs> โอ้ย
เพิ่นมาไวก็เนาะ บ่ได้บ่ได้คอยบ่คือว่าใส่หม้อ
เอาผักสลัดผักสลัดกับ
ผักสลัดก็อืมผักสลัดก็ปลูกนะ
เออ
จะไม่เป็นนะยักษ์ราคายักษ์ขายขายเขาเด้อเขาจะ
เพิ่นอยากเพิ่นอยากเม็ดกินน่ะเด้
เลย
เออแม่กินที่นี่นะ
ปลูกผัก
อ่ะ ห่านกิน เออ
อันนี้จะแม่นประมาณ
เออ
ถ้าเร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 า
อ้าวมันนี่มามันก็โตนมาใส่ต้นนี้ลูกนี่ค่ะ
พี่น้อง ไปผัก
เป็ด
เออคันแม่นอันอันผาอยู่ยังว่าเฮาสิถามเพิ่น
อืมยาดอก
ของแม่แฮ่งบ่ยากเลย
อืม
อืม
เพิ่นนั่น
เป็นเป็นต้นอ้วนเนาะ
ยาวแต่เล่าก็แห้งเลยนะเอาเพิ่มเลย
อ่าตะ
บ่ได้บ่มี
เสร็จแล้วไม่ได้
ปลูกผัก
ฮะ
ตายได้
ฮะ
ตะกี้นี่แม่นมัดนะแม่นางนอนน่ะเนาะ
มาปลูกนะ
เออ
อืม
ป๊าโธ่
มันเขาเป็นอาแซงนะ
เออ
มังโม่จะเห็นบอกมังโม่
อายุมั่นขวัญยืน
น้อยบางอี อันว่าต้นมะม่วงแล้วอ้อมหน้าแม่น
เป็นดอกดกๆเลย
มะม่วงค่ะแม่นเบิดนาแล้วค่ะ
อืม ปลูกสวนเนาะปลูก
ไปใช้ก่อนนะเจ้อู้
ป๊าโธ่
นี่
สู้คุณนายมือถือเนาะตายเลย
ใช่
<laughs>
นี่ลบโทรศัพท์ไปน้ำคุณ
เก็บผัก
ตาลีนะ
อืม
เออเพิ่นสิซื้อเพิ่นสิเอานะแม่เฮาบ่ได้ล้างให้ได้ลูกนี่
หลังยัง
บ่ล้างก็อย่าล้างมันสิเหี่ยว
เนาะ อืม
<laughs> บ่ล้างอยู่เรือน
เมื่อล้างแล้วก็ใส่ตู้แม่ อยู่นะไห้นะนาอยู่ไปสิแล้ว ฮะ
จะผูกขายบ่
เออมีผู้ชื่อก็ขายบ่มีเอาหัวไปสิสิอะ
เออ
เอาลูกเอาใส่ตัวผักชีนี่ให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทอง
ขอบใจคือกัน
ให้ห่างมีดีได้เด้อสม สมพรปากเด้อ
นี่เป็นอาพักให้
อ่าได้แล้วนะโดยเอาโลด
ฝากด้วยพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวลาวด้วยพี่น้องเด้อ นี่เก็บผักพี่น้องผักก็ได้เลย
ห่างมีดีได้เด้อ
ผักก็ได้เลย
โดยโดยว่ะ
นี่ผักกาดผักบัว ผมบอกใจหลายเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามบ่าวลาวด้วยพี่น้องเด้อ สบายดี